ที่ตัดสินใจมารักษาที่โรงพยาบาลนี้นะคะ เพราะว่า สืบหาข้อมูล เบื้องต้นค่ะ จาก กลุ่มพอดีเข้ากลุ่ม เนื้องอกในมดลูกค่ะ แล้วก็ไปเจอรีวิวของโรงพยาบาลนี้ แล้วก็อ่านดูแล้วแบบ มีแต่รีวิวดีๆอะค่ะ เลยตัดสินใจว่า ทักไลน์มาดีกว่า ค่ะ แล้วพอทักไลน์มาปุ๊บ ประทับใจเลยค่ะ คือตอบเร็วตอบดี ให้คำปรึกษาดีอะค่ะ ก็เลย walk in เข้ามา มาแล้วประทับใจค่ะ ก็คือปรึกษาคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนก็คือน่ารัก พูดคุยให้คำปรึกษาดี มาก มีโทรติดตามอะไรด้วยค่ะ ตอนนี้ผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกค่ะ แล้วก็เดอร์มอยด์ซีสต์ที่ท่อรังไข่ ผ่าได้ 8 วันแล้วค่ะ ผลก็ ดี ไม่เจ็บอย่างที่คิดไว้ ค่ะ ก็คือแบบปุ๊บออกมาเจ็บแค่ตึงๆให้ช่วงวันแรกค่ะ วันที่ 2 ก็เดินได้แหละ กินอะไรได้ดีปกติ ถ่ายลม ถ่ายขับถ่ายปกติค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ตอนนี้ก็มาเปิดแผล ดู ก็ ผลที่ได้ก็โอเคค่ะ ตามที่หวังไว้ มาจากเกาหลีค่ะ ไปทำงานที่นู่นแล้วก็ หาข้อมูลแล้วบินตรงมารักษาที่นี่เลย ค่ะ คิดว่ามั่นใจละโรงพยาบาลนี้ ค่าใช้จ่ายว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่ได้สูงมาก พอรับได้ก็ ถือว่าโอเคละที่นี่ พอมารักษาจริงก็ประทับใจจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ